แอร์แกก็เรียนเก่งนะ แต่ทำไมไปทำแผนกต้อนรับล่ะ
ฉันยังไม่มีเวลาไปหางานทำอะดิ ตอนนี้แม่ฉันก็ป่วยอะต้องใช้เงิน แล้วอีกอย่างบริษัทเนี้ยมันก็เป็นบริษัทเพื่อนฉันด้วย
นี่ เวลางานมาคุยโทรศัพท์ได้ไงจ๊ะ ไปจ่ายค่าปรับเองด้วยนะ
เดี๋ยวนะคะคุณเลขา นี่ยังไม่ใช่เวลาทำงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้งสิบนาทีอะ
โอ้ย นี่มาบริษัทเนี่ย ก็ต้องมาทำงานสิจ๊ะ จะมาหาข้ออ้างอะไรอีก
นี่ มาเถียงอะไรกันเสียงดังแต่เช้าเนี่ยฮะ
เออท่านประธานคะ คือว่าแอร์เขาแอบคุยโทรศัพท์ในเวลางานนะคะ ฉันก็แค่ตักเตือนเขาเองนะคะ
ไม่ใช่นะนัตตี้
นี่ที่นี่บริษัทนะช่วยเรียกฉันว่าท่านประธานด้วย
ค่ะ
บริษัทมีกฎอยู่เนี่ยอะไรควรไม่ควรก็ควรจะรู้ตัวซะบ้าง
ค่ะบายค่ะ เน่ มัวแต่ยืนบื้ออยู่ทำไม ไปเตรียมน้ำมาให้ฉันด้วยนะ แล้วก็ช่วยเตรียมโปรเจกต์ให้ด้วยละกัน พอดีประธานบริษัท เจ ที พี จะมาคุยงานกับเรา เน่
ขอโทษนะคะ รอด้วยค่ะ
ชั้นไหนครับ
ชั้นสี่ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธาน
คุณรู้จักผมด้วยเหรอ
อ๋อ คือ ฉันดูจากการแต่งตัวค่ะ แล้วก็เห็นคุณไปชั้นสี่ด้วย ก็เลยเดาว่าคุณน่าจะเป็นประธานจากบริษัท เจ ที พี มาคุยโปรเจกต์งานในวันนี้ใช่ไหมคะ
ฉันนั่งก่อนนะคะคุณเทน
ครับ
อ๋อ คือเมื่อกี้ฉันเห็นท่านประธานกดลิฟต์ด้วยมือซ้ายอะค่ะ ก็เลยคิดว่าท่านน่าจะถนัดมือซ้าย
คุณนี่ช่างสังเกตจริงๆเลยนะครับ คุณนัตตี้ คุณให้คนเก่งๆแบบนี้มาเป็นพนักงานต้อนรับเนี่ยมันน่าเสียดายมากเลยนะ
<laughs> ฉันว่าเรามาคุยเรื่องโปรเจกต์ของเราดีกว่านะคะ
โปรเจกต์นั้นเนี่ยผมได้ดูไปบ้างแล้ว มีหลายแผนงานที่ไม่โอเค ผมคงไม่ให้ผ่าน
เอ่อถ้างั้นฉัน
จริงๆ ฉันพอจะมีไอเดียสำหรับโปรเจกต์นี้อยู่นะคะ
นี่แอร์ แกก็ไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เท่าไหร่หรอกนะ
เมื่อกี้ที่ฉันลองรวบรวมข้อมูลดูอะฉันได้ลองอ่านไปรอบนึงแล้วอะ
แค่ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยคุณก็เข้าใจถึงความต้องการของโปรเจกต์นี้หรอ ความคิดของคุณเนี่ย
แต่ว่าเธอก็เป็นแค่พนักงานต้อนรับนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมอยากรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้ดูไหม ไหนคุณลองพูดความคิดของคุณให้ผมฟัง
ค่ะ จากการที่ฉันได้ลองรวบรวมข้อมูลคร่าวๆเมื่อกี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ผมชอบความคิดของคุณแอร์เขานะคุณนัตตี้
คุณเทนอย่าพูดเล่นอะไรอย่างนั้นสิคะถ้างั้นในส่วนของสัญญา
เอาตามที่คุณแอร์เขา present เลย ทำตามที่เขาบอก ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่นะคะท่านประธาน
คุณแอร์คุณอยากมาทำงานกับผมไหม ผมเห็นว่าคุณเนี่ยเก่งเรื่องทำโปรเจกต์นะเสียดายความสามารถของคุณนะที่มาเป็นแค่พนักงานต้อนรับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะท่านประธานแต่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ คือฉันกับนัตตี้ ฉันกับประธานนัตตี้เนี่ยเราเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วเขาก็ให้โอกาสฉันได้มาทำงานที่นี่ แค่นี้ฉันก็ขอบคุณเขามากแล้วค่ะแล้วฉันก็คิดว่าไม่ว่าเราจะทำงานตำแหน่งไหน ถ้าเรามีความพยายามก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะวันนี้นางแอร์มันกล้าดีไงไม่รู้มาอวดดีต่อหน้าท่านประธานนะคะฉันคิดว่ามันตั้งใจนะคะถ้าให้ฉันพูดตรงๆเนี่ยท่านประธานก็ไม่ควรเก็บมันมาทำงานตั้งแต่แรก
จริงๆเนี่ยนางแอร์มันก็เก่งกว่าฉันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละและที่ฉันรับมันมาทำงานแผนกต้อนรับเนี่ยก็เพื่อที่จะให้มันเห็นไงว่าฉันกับมันเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหน และตราบใดที่มันยังอยู่ใกล้ตัวฉันเนี่ยนะฉันรับรองได้เลยชีวิตมันไม่เจริญไปกว่านี้หรอก
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นมันคุยกับคุณเทนน่ะอุ้ยน่าขยะแขยงมากเลยอะค่ะ ท่านประธานต้องจับตาดูมันให้ดีนะคะ นางนี่มันร้ายอย่าให้มันไปพบคุณเทนส่วนตัว
ที่ผ่านมาแกคิดกับฉันแบบนี้หรอ
เอ้า ได้ยินหมดแล้วนี่งั้นฉันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วสิ
ที่ผ่านมาฉันเห็นแกเป็นเพื่อนมาตลอดนะนัตตี้แต่ตอนนี้คงไม่แล้วแหละ ขอบคุณนะ สำหรับบทเรียนครั้งเนี้ย ฉันขอลาออก
ออกก็ออกไปสิคิดว่าที่อื่นเขาจะรับคนอย่างแกเลยไงเก่งมาจากไหนอะ
จริง
ฮัลโหล
ท่านประธานคะ ไม่ทราบว่า คุณยังพอจะมีโอกาสให้ฉัน ได้ไปทำงานกับคุณอยู่ไหมคะ
แน่นอนครับมาได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ ท่านประธานคะ
คุณรู้ไหมว่าครั้งแรกที่ผมเห็นคุณเนี่ยดวงตาของคุณนี่สวยมากเลยนะผมว่าต่อไปนี้เนี่ยอย่าให้แว่นมาบังสายตาคุณดีกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทของเรานะครับคุณแอร์
ค่ะ
คุณต้องให้เกียรติคนอื่นก่อนนะคุณแอร์คนอื่นถึงจะให้เกียรติคุณ
ค่ะ
โครงการรอบนี้เนี่ยเรียนรู้จากหัวหน้าเขาเยอะนะ
แล้วท่านประธานคิดว่าการทำงานของฉันเนี่ยมันดีขึ้นบ้างหรือเปล่าคะ
ผมบอกคุณไม่ได้หรอก แล้วคุณคิดว่าตัวคุณดีขึ้นหรือยังอะ
เอ่อท่านประธานคะพนักงานต้อนรับบอกว่าคนของบริษัท เจ ที พี ไปรอที่ห้องประชุมแล้วค่ะ
ฉันรู้แล้ว แล้วนี่เธอแจ้งให้คนแก้โปรเจกต์แล้วหรือยัง
เอ่อทีมโปรเจกต์ยังไม่ได้แก้งานค่ะ
ว่าไงนะ แล้วแบบนี้ฉันจะเอาอะไรไปเซ็นสัญญากับบริษัท เจ ที พี เขา
เอ่อขอโทษค่ะอ๋อท่านประธานคะบริษัท เจ ที พี แจ้งมาว่าจะมีคนใหม่มารับช่วงต่อค่ะ
คนใหม่งั้นเหรอ นี่นางแอร์แกมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ยฮะ อ๋อ <laughs> ฉันว่าฉันเข้าใจแล้ว แกออกไปเนี่ยถึงได้รู้ใช่ไหมล่ะว่าโลกภายนอกเนี่ยมันโหดร้ายอะวันนี้เนี่ยคงกะว่าจะมาขอให้ฉันรับแกกลับเข้าทำงานละสิ
รองประธานคะน้ำ
เดี๋ยวนะ รองประธานงั้นเหรอ
ไม่เจอกันนานเลยนะ ประธานนัตตี้ ไม่ต้องสงสัยหรอก โปรเจกต์นี้เนี่ยฉันเป็นคนดูแลเองแหละ
จะเป็นไปได้ยังไง แกเคยทำหน้าที่แค่เสิร์ฟน้ำกับพนักงานต้อนรับแค่นั้นแหละ ทำงานไม่กี่วันเนี่ย คุณเทนเขาจะให้แกมาดูแลโปรเจกต์นี้ได้ไง
คุณเทนให้ฉันดูแลได้ยังไงเนี่ย เธอก็ไปถามคุณเทนเองสิแต่สิ่งที่ฉันจะถามเธอเนี่ย ฉันให้เธอแก้โปรเจกต์นี้ให้ฉันไม่ใช่หรอทำไมเธอไม่แก้ให้
ก็แนวคิดที่คุณเสนอมา มันไม่เข้ากับแผนงานของพวกเรานี่คะ
ฉันว่าเธอน่าจะไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดนะ ฉันเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ ฉันสั่งให้เธอแก้อะไรเธอก็ต้องแก้มาให้ฉัน แต่คุณไม่ต้องแก้แล้วแหละเพราะฉันขอยกเลิก
เดี๋ยวสิแอร์เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะแกต้องโหดร้ายกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ประโยคเนี้ย ฉันควรคนพูดมากกว่าไง
แอร์ อ้าวแม่คนล้มละลายนี่จะมาซื้ออะไรอีกอ่ะมีปัญญาซื้อเหรออุ๊ยหรือว่าแค่พอเห็นป้ายหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยจะเดินมาดูเฉยๆอ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าร้านฉันเนี่ยต้อนรับแต่ลูกค้าไฮโซเท่านั้นคนอย่างคุณเนี่ยฉันไม่ต้อนรับหรอกค่ะ
ที่ฉันมา ฉันมาหาแอร์
แอร์เหรอ ฉันไล่มันออกไปละ
แตกคอกันแล้วเหรอ
ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
การทำธุรกิจกับคนแบบคุณอะคงไม่มีใครทำได้งาน
พูดบ้าอะไรของแกฮะ
ได้ข่าวว่าคุณแยกกับเพื่อนสนิทแล้วเหรอคะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ว่า ฉันคงต้องหางานใหม่แล้วอะค่ะ
เออ คุณสนใจมาร่วมงานกับฉันไหมคะ
อะไรนะคะ
คือพอดีว่าเร็วๆนี้ฉันจะเปิดร้านเสื้อผ้าค่ะ แล้วฉันก็อยากให้คุณมาเป็นผู้จัดการร้านให้กับฉัน คนเราอ่ะ มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ คุณกับเขาไม่ใช่ทางเดียวกัน
ได้ค่ะ
เชิญเข้ามาดูก่อนได้เลยครับคุณลูกค้า ตอนนี้ร้านเราจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะคอลเลกชันใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะเชิญดูด้านในได้เลยค่ะ
โหซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอ่ะ เข้าไปดูกันปะ
อย่าไปซื้อร้านนั้นเด็ดขาดนะแก ฉันอะได้ข่าวมาว่าเขาอะเพิ่มราคา up เป็นสามเท่า แล้วก็มาจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งแถมเสื้อผ้ายังไม่ได้คุณภาพอีก แต่ว่ามีร้านมาเปิดใหม่นะ เป็นร้านที่ดีไซเนอร์จากเมืองนอกเลยอะมีแต่เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้น เราไปดูกันไหม
ใครหน้าไหนมันกล้ามาแย่งลูกค้าร้านฉันเนี่ยฉันจะไปดูเองนายเฝ้าร้านไว้อะ
ครับ
เซตเนี้ยเป็นคอลเลคชันใหม่ของทางร้านเลยนะคะ และตอนนี้เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ด้วย
นั่นมันแอร์นี่ เอ่อคุณลูกค้าคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยกำลังหาเสื้อผ้าแบบไหนอยู่เหรอคะโอ้ยดูที่นี่สิคะเนี่ยคนก็เยอะเสื้อผ้าก็มีให้เลือกน้อยฉันว่าคุณไปสาขาหลักกับฉันดีกว่าไหมคะ
มีสาขาหลักด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะสาขาหลักนะคะอุ้ยส่วนลดก็เยอะแถมมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
อย่าไปฟังที่เขาพูดนะคะ ร้านเรามีแค่สาขาเดียวเท่านั้น ร้านเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็จริง แต่เขาจะอัพราคาแพงขึ้นเป็นสามเท่า แล้วเสื้อผ้าร้านเขาก็เป็นเสื้อผ้าที่ตกยุคแล้ว เห็นว่าราคาถูก ก็เลยเอามาขายให้กับลูกค้า มีรีวิวเต็มไปหมดเลยนะคะ
หืมน่าไม่อาย ฉันจะซื้อร้านนี้แหละ
แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฉันกับแอร์เนี่ยเราสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะจ๊ะเข้าใจปะเราก็แค่มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย แอร์
แกมาทำไม
แอร์คือฉันอยากขอโทษแกอะที่ก่อนหน้านี้ฉันพูดจาไม่ดีกับแกเลย
มีอะไรก็พูดมาตรงๆดีกว่านะตี้
คือแกกลับไปทำงานกับฉันได้ไหมอ่ะ ฉันสัญญาเลยนะคราวนี้ฉันจะฟังแกทุกอย่างเลย และส่วนแบ่งเนี่ยฉันก็ให้แกเลยห้าสิบห้าสิบแกคิดว่าไง โอเคไหม
ฉันขอโทษนะ ตอนนี้ฉันเป็นหุ้นส่วนกับคุณเยลลี่แล้วอะ
ฮะ ไม่ใช่ว่า มันล้มละลายไปแล้วเหรอ
ก่อนที่คุณจะหาว่าบริษัทของฉันล้มละลาย ได้ไปตรวจสอบข้อมูลดูหรือยัง ว่าบริษัทที่ล้มละลายอ่ะเป็นของสามีฉัน ส่วนบริษัทของฉันเนี่ยยังอยู่ดีอยู่เลย
อะไรนะ
นัตตี้ คือที่ผ่านมาฉันขอบคุณแกนะเว้ย ที่แกชวนฉันมาเปิดร้านด้วยอะ แต่พอเรายิ่งรู้จักกันไปนานๆ ฉันเริ่มไม่โอเคกับนิสัยบางอย่างของแกว่ะ แล้วฉันก็รับไม่ได้อะ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ การที่แกจะเปิดธุรกิจเนี่ย แกต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้า แกต้องไม่คดโกง แล้วก็ไม่เอาเปรียบใคร ไอ้สิ่งที่แกเป็นอยู่เนี่ย ฉันว่าเลิกซะเถอะ ฉันต้องไปดูแลลูกค้าต่อแล้วว่า แกกลับไปเถอะ
นี่แอร์คนเราทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องสนใจสิว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ยอดขายมันได้เยอะๆมัวแต่ห่วงความซื่อสัตย์แบบแกอะคอยดูอีกหน่อยอ่ะคงต้องปิดกิจการไปแน่ๆอะฉันจะคอยดู